สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News ศาลอาญาส่งหนังสือถาม โรงพยาบาลราชทัณฑ์มีศักยภาพดูแลเพนกวินได้หรือไม่ ภายหลังนายกฤษฎางค์ นุตจรัส ทนายความศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน พร้อมด้วยนางสุรีรัตน์ ชิวารักษ์ แม่ของนายพริษฐ์ ชิวารักษ์ หรือเพนกวิน เดินทางเข้ายื่นร้องขอให้ศาลอาญา มีคำสั่งส่งตัวนายพริษฐ์ไปรักษาที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ ในช่วงเช้าวันนี้นั้น ต่อมาศาลอาญามีคำสั่งว่า ให้มีหนังสือสอบถามทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ว่าจากการติดเชื้อไวรัสโควิดของจำเลยที่ 1 มีอาการเจ็บป่วยอยู่ในสภาพใด และโรงพยาบาลราชทัณฑ์มีศักยภาพเพียงพอที่จะดูแลรักษาอาการเจ็บป่วยของจำเลยที่ 1 ได้หรือไม่ แล้วรายงานให้ศาลทราบ ให้ผู้ร้องทราบคำสั่ง ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ